สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลืมตั้งหัวข้อก็เลยลบไปนะคะ ตั้งหัวข้อว่ากินกาแฟ สามกล่องอย่างไรให้ลงสิบโลนะคะทุกคน เอ๊ะ งงไหม งงไหมคะ งงเนาะ แค่กาแฟเองอะทำไมถึงลงได้ตั้งสิบโล งงไหมคะ ปุ้ยก็งงนะ พอดีเมื่อวาน เมื่อคืนกำลังจะสวดมนต์ก็ก็ไลฟ์สดอยู่นะคะ ไลฟ์สดกิน คอลลาเจนนะคะ กินโกซีนะคะ ไลฟ์สดอยู่ก็มีน้อง น้องเป็นตัวแทนนี่แหละนะคะ ทักมาว่าพี่พี่เพื่อนหนูกินกาแฟไอ้กินกาแฟ <laughs> กินกาแฟโบต้าพีอ่ะ แล้วน้ำหนักลงสิบโล ทุกคนแล้ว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 น้องแชร์ก็บอกว่าหูยพี่มันลงด้วยเหรอ มันลงด้วยเหรอ เราก็บอกว่าลงได้นะคะ ถ้า คือแค่กาแฟคือน้องเขาเขาจะงงว่ากินแค่กาแฟทำไมลงถึงสิบโล เพราะว่าหนึ่งเขาอ่าเพื่อซึ่งน้องแชร์ไม่ได้ถามเพื่อนเขานะว่าเขากินยังไงลงสิบโลเขาแค่มาแจ้งเรา เราก็อธิบายให้น้องแชร์ฟังว่า ลงสิบโลได้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะคุมอาหารสองออกกำลังกายนะคะ ถ้าคุมอาหารแล้วออกกำลังกายแล้วพร้อมกับทานกาแฟของเราเนี่ยลดลงสิบโลแค่สามกล่อง กล่องหนึ่งมีสิบเจ็ดซองเนาะสามกล่องแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งอะวันหนึ่งอะน้องทานกี่ซอง อันนี้พี่ก็ไม่ได้ถามนะคะ แต่ว่าลงไหมถามว่าลงไหมลงนะคะ ลงนะคะทุกคนทุกคนอย่าแบบ อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าแสดงว่าน้องคนนั้นอะเพื่อนน้องแชร์เขามีความ มีความสม่ำเสมอในการที่จะคุมอาหารออกกำลังกายนะคะ เนี่ยขนาดพี่แบบว่าไม่ไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ พี่ยังแบบว่า สัดส่วนลดเลยนะคะ พี่ไม่ได้น้ำหนักลงนะ แต่พี่สัดส่วนลดนะคะทุกคน เออ มันมหัศจรรย์นะ มหัศจรรย์เลยนะคะ <laughs> มหัศจรรย์จริงๆนะคะว่ากินกาแฟกินกาแฟสามกล่องอย่างไรให้ลงสิบโล เออ เป็น topic ที่น่าคิดมากๆเลยนะคะทุกคน น่าคิดไหมนะคะ ซึ่งเป็นไปได้นะ มีคนลงแล้ว เออ ทุกคน เราไม่ได้ขาย เราไม่ได้หลอกขายนะคะ เราไม่ได้เอา อ่า เราอะไม่ได้แบบว่าพูดเองนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องกินสองช้อนนะ แต่ปุ้ยกินช้อนเดียว กินตามกำลัง <laughs> ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังทรัพย์นะคะ ทรัพย์เยอะกินเยอะ ทรัพย์พอดีกินพอดีนะคะ ทรัพย์น้อยกินน้อย แต่อยากให้กิน อยากให้กินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดีต่อสุขภาพ ดีต่อร่างกาย ดีต่อแบบ คือ ช่วงโควิดด้วยนะคะทุกคนคือดีอ่ะดีแบบดีทุกอย่างสำหรับเราเลยนะคะแล้วก็คือเมื่อคืนนะน้องเขาก็ทักมาว่าเออหนูเอาชุดนี้นะคะหนูเอาชุดนี้หนูเอาชุดนี้หนึ่งชุดแล้วก็กาแฟสองกล่องนะคะเราก็บอกว่าเออทำไมไม่เอาสามกล่องเวลามันเป็นโปรอะไรเงี้ยแปดร้อยแปดสิบบาทเนาะส่งฟรีอะไรเงี้ยเขาบอกเออหนูเอาสองกล่องก่อนนะโอเคสองกล่องก็สองกล่องนะคะอ่ะตอนแรกน้องบอกจะเอาโปรเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะไม่เป็นไรตามใจลูกค้านะเราจะไม่เราจะไม่ยัดเยียดของนะคะเราเอาที่ลูกค้าสบายใจเราจะไม่ยัดเยียดนะคะทุกคน อ่า เช้านี้ยังไม่ได้สวดมนต์นะคะไปใส่บาตรมาแล้วก็อนุโมทนาบุญอ่าเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ เราเราก็ยึกยักยึกยักเราเก็บเราเก็บของเราเก็บของนะคะเราทำไปเก็บไปนะคะทุกคน ทีนี้อ่ะทีนี้เรามาเมาส์ว่าทำไมอ่ะทำไมกินตั้ง ทำไมสามกล่องลงได้สิบโลขนาดนี้เพราะอะไรเพราะว่ากาแฟตัวนี้นะคะกาแฟตัวนี้ไม่ได้มีไขมันทรานนะไม่ได้ใส่แบบครีมเทียมไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน ตัวนี้เขาจะใส่ไอ้นี่ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนความหวานนะคะแล้วก็ลดอาการหิวจุกจิกถ้าสมมติว่าเราอะอยากกินเบเกอรี่เบเกอรี่เออเบเกอรี่เลยอยากกินเบเกอรี่อยากกินของหวานอยากกินเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยเราอะก็หยิบกาแฟมากินแทนเนี่ยเขาว่าจะทดแทนส่วนตรงนี้ให้เราได้แล้วทำให้เราอะหุ่นลดลงนะคะอ่าถ้าอยาก ถ้าอยากกินกาแฟแล้วลดสิบโลอะ คุณต้องงดน้ำอัดลมนะคะ งดน้ำอัดลม พร้อมกับออกกำลังกาย แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ฝน <laughs> กิมดูดกิมดูด สวัสดีค่ะ จิ้มดูดจิ้มดูด <laughs> วันนี้น้องวันนี้น้องมา ไลฟ์ที่วิไลนะคะไอเราก็สวัสดีฟรีทำไมอะ ไอรอบแรกใช่ปะรอบแรกใช่ไหมคะ <laughs> รอบแรกใช่ไหมคะเออหนูลืมตั้งหัวข้อหนูก็เลยลบหนูก็เลยลบมาอะไรอย่างเงี้ย ลบมาทำทำทำหัวข้อเออไอเราก็ก็จะตั้งหัวข้อว่ากินกาแฟสามกล่องอย่างไรให้ ให้ลดสิบโลเราก็เลยลืมก็เลยว่าเออมาตั้งตั้งก็เลยลบไปนะคะแล้วก็มา มาไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่สวยสวยสวยๆเก๋ๆนะใครอยากสวยนะทุกคนใครอยากสวยอยากหน้าเด็กหน้าเด้งเราอายุสิบหกเมื่อคืนแม่ทีมสอนว่าเราอะยังไม่แก่เราอายุสิบแปดถ้าแม่ทีมสิบแปดเราก็สิบหกนะคะเราจะไม่แก่เราจะสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนนะคะทุกคน สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนสิบหกหยกหยกสิบห้าหย่อนหย่อนใช่ไหมเขาต้องพูดยังไง สิบห้าหยกหยกสิบหกหน่อยๆเนาะนะคะอ่ะสิบอ่าใช่ใช่สิบห้าหยกหยกใช่เราเราอะจะเป็นคนที่ว่าไม่แก่จะเป็นคนที่อายุสิบหกตลอดเวลาเนี่ยหน้าเด้งหน้าเด็กมากเพราะเมื่อคืนน่ะกินอ่าโกซีไปนะคะกินคอลลาเจนไปนะคะตื่นมาหน้าเด้งหน้าใสมากเนี่ยฝ้ากระจุดด่างดำที่มีอ่ะมันจางลงเยอะมากนะคะเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าชาตินี้จะกะจะจางเออเพราะว่าอะไรเราไม่ชอบไปนอนให้คลินิกจิ้มหน้าไม่ชอบไปทำ เอ เอช เอ ไม่ชอบเลยเพราะว่าเคยไปทำแม่พาไปทำแม่อยากให้ลูกสาวแบบหน้าใสๆเหมือนดาราที่ว่ามันจะไม่มีไม่มีขี้แมงวันไม่มีไฝไม่มีอะไรเลยอะเออแม่เขาก็พาไปใช่ปะเขาก็บอกว่าทำอะไรคะไอเราก็ไม่รู้อะก็บอกให้พี่เขาอธิบายหน่อยซึ่งนานมากตอนนั้นเพิ่งสิบห้าสิบหกมั้งนานมากแล้วก็บอกพี่อธิบายให้หนูหน่อยว่าไอ เอ เอช เอ หน้าใสลอกหน้ามาร์กหน้ามันคืออะไรซึ่งไม่รู้เรื่องเลยเขาก็บอกว่าถ้าเป็น เอ เอช เอ ก็คือผัก ผลักผลักอ่าเอาเอาครีมที่เป็นวิตามินน่ะเข้าที่ที่นี่ใช่ไหมแล้วก็จะมีเครื่องผลักเข้าไปในผิวเออผลักเข้าไปในผิว ทำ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 เสร็จเว้ย หน้ามันมันมันใสๆอ่ะมันมันใสๆเออแล้วก็แบบ สวยนะสวยนะแล้วแต่ว่าอะไรรู้ไหมทุกคนออกแดดไม่ได้ออกแดดแสบ ออกแดดแสบแล้วทีนี้คอร์สหนึ่งอะมันต้องไปทำสามถึงห้าครั้งอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะเออมันแสบเว้ยแสบแล้ว แม่ก็ให้ไปทำอีกบอกไม่เอาอ่ะไม่ทำแล้วมันแสบอ่ะคือ ไม่รู้อ่ะหมอเขาก็ให้ยามาทานะให้ยามาทาเหมือนเลี้ยงไข้อะทุกคนเหมือนเลี้ยงไข้ใช่ปะเออแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ชอบเพราะว่ามันแสบแล้วเราเป็นคนที่ไม่ เป็นคนที่แบบว่ายังไงอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยรักความสวยเหรอ เป็นคนที่ไม่เออไม่ค่อยชอบเรื่องแบบเข้าเสริมความงามเออเออใช่ใช่นะคะไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเรื่องเสริมความงามเท่าไหร่ไอ้เข้าสปาผมเข้าทำเล็บก็ไม่เอาขัดผิวก็ไม่ทำนะคะเป็นคนไม่ชอบเออแต่ แก่แล้วอะแก่แล้วอะด้วยความที่เรามีลูกแล้วเราเห็นสาวๆเราก็บอกหุยสาวๆนี่มันเต่งตึงดีจังเลยอะวัยรุ่นสมัยเนี้ย ใช่ไหมทุกคน โอ้ยน้ำหยด นะ วัยรุ่นสมัยเนี้ยสวยๆสาวๆกันอะแชร์ไปแล้วเต็มที่โอเค จะพูดจนกว่าจะเลิกงาน <laughs> เลิกงาน พักพักสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะตอนนี้เก้าโมงเดี๋ยวพูดสองชั่วโมงเลยเนาะพูดสองชั่วโมงจนแบบว่าเออใครเห็นเฟซเพื่อนเพื่อนในวิไลเห็นแล้วก็ไปฟ้องผออะไรเงี้ย <laughs> ว่าผอผอพี่ปุ้ยไม่ทำงานพี่ปุ้ยไลฟ์สดอะไรเงี้ยเนาะที่วิไล <laughs> <laughs> นะคะอ่าทีนี้เมาส์เมาส์เมาส์ก่อนว่าปุ้ยเป็นผู้หญิงที่ ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ดูแลตัวเองเลยเพราะว่าไม่ชอบไม่ชอบไปเข้าทำทำสปา อะไรนะสปาอะไรอะอบไอน้ำเออไม่ชอบไม่ชอบไปทำอบไอน้ำไม่ชอบเข้า เข้าทำเล็บเข้าทำเล็บทำมือดูที่มือเหี่ยวเหี่ยวเออไม่ค่อยไม่ชอบเลยไปขัดผิวเนี่ยขัดครั้งเดียวจริงๆก่อนแต่งงานเออแม่พากัดพาขัดเราก็ไม่เอาแม่ไม่เอาเราไม่ชอบแล้วขัดแล้วทำไมรู้ไหมทุกคนต้องแก้ผ้าขัดหมดเลยอ่ะเออแล้วเราก็อายอ่ะแก้ผ้าเกงในก็ไม่ใส่นะทุกคนคือแก้ผ้าเราก็ไปอบซาวน่าขัดเสร็จนะคือขัดเสร็จนะเขาก็ยังไม่ให้เราอาบน้ำใช่ปะเราก็ต้องไปเข้าไปอบซาวน่าเออ แล้วทีนี้มันก็หายใจไม่ออกมันอึดอัดหายใจไม่ออกมันอึดอัดใช่ไหมมันก็แบบควันขึ้นนะแล้วก็ <sighs> อย่างเงี้ยอยู่ได้แค่สิบนาทีจริงๆแล้วเขาให้อยู่ครึ่งชั่วโมงนะทางร้านนะเขาให้อยู่ครึ่งชั่วโมงเราอยู่ไม่ได้เราจะตายเออเราก็เลยแบบสิบนาทีออกมาแม่บอกอ่ะทำไมออกเร็วบอกแม่หนูจะตายแล้วอะไรเงี้ยเออที่ยอมเพราะว่าเราจะต้องแต่งงานอันเนี้ยเลยยอมไปขัดผิวครั้งแรกและครั้งเดียวจริงๆเราก็ไม่ทำอีกเลยนะคะเราไม่ชอบ เราไม่ชอบแล้วทีนี้พอเราแต่งงานแล้วใช่ไหมเราเราท้องกีตาร์น่ะเออเขาลูกผู้ชายตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมเราเป็นอะไรที่แบบผิวดำมากทาครีมก็แล้วแต่ตอนนั้นคนท้องอ่ะเขาจะไม่ให้ทำอะไรเลยนะไม่ให้กินอาหารเสริมไม่ให้ทาครีมทาหน้าคือไม่ให้ทำอะไรเลยแต่เราก็แอบทำด้วยความที่เราอยากสวย <laughs> ไม่ใช่หรอกเรากลัวผิวเราแห้งเราไม่ชอบผิวแห้งเวลาผิวแห้งมันก็จะคันๆเป็นสะเก็ดเนาะเออแต่ท้องกีตาร์นี่แปลกนะทาแป้งก็ไม่เข้า แต่งหน้าก็ไม่ไม่เข้าอ่ะมันจืดไปหมดเลยขนาดเราทั้งติดขนตาปลอมทั้งอะไรมันก็ไม่สวยเลยนะมันจืดมันดำไปเลยผิวเผาดำแห้งไปหมดพอออร์แกนนะพอท้องออร์แกนนะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราสวยมีแต่คนทักว่าทำไมท้องนี้สวยทำไมท้องสองสวยอะไรอย่างเงี้ยเออแปลกเนาะอันนี้มันก็เป็นที่ลูกเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้พอลูกสองปุ๊บเนาะเราก็คิดว่า เรากลับไปดูรูปเก่าๆอะทุกคนเราคิดว่าเรามีลูกสองแล้วเรามีครอบครัวแล้วเราคือ ยังไงก็ได้เราไม่ต้องแบบแต่งสวยให้ดูดีให้ผิวสวยคือเป็นแม่บ้านนะทุกคน เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสองคนแล้วเราก็ทำงานบ้านด้วยหัวมันก็ฟูใช่ปะเออแล้วทีนี้เราก็แบบ แล้วเราอะ แล้วก็มามามาคือไปเจอภาพเก่าๆแบบเฮ้ยทำไมเราโทรมขนาดนี้เลยอะทำไมเราตอนนั้นเราแก่มากเลยนะตอนก่อนตอนที่เรามีลูกอะที่เราลูกอ่อนๆอะเฮ้ยเราแก่กว่าตอนนี้แกตอนนี้แบบไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีแอปไม่มีอะไรนะจริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะคะเรื่องผิวพรรณเรื่องเรื่องหน้าตาเรื่องความสดใสตอนนี้ยังดูเป็นสาวกว่าตอนที่คลอดลูกใหม่ๆเออตอนนั้นเพิ่งอายุเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดมั้ง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวเขารู้อายุหมดแก่ <laughs> เราไม่แก่เราอายุสิบหกเออเราอายุสิบหกนะคะทุกคน เรากลับไปดูรูปเก่าๆอ่ะเฮ้ยทั้งดำทั้งเหี่ยวทั้งไม่สวยนะคะไม่ใช่เพราะแอปนะมาดูตัวจริงได้เลยดูตัวจริงดูกล้องสดได้เลยนะคะว่าตอนนี้ปุ้ยเปล่งปลั่งมากเออเปล่งปลั่งเรื่องผิวเรื่องผมเรื่องเล็บเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะเออเนี่ยเล็บมันเป็นชมพูเลยนะตอนเนี้ยเมื่อก่อนปุ้ยจะเล็บแบบไม่สวยเลยมันจะมีดอกเล็บด้วยความดอกเล็บขาดสารอาหารนะไม่ใช่ดอกเล็บคนจะรวยนะทุกคน ดอกเล็บขาวๆที่ว่าคนขาดสารอาหารมันจะขึ้นขาวๆมาไม่สวยอะทุกคน นะใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยเรื่องที่เรากลัวอ้วนอ่ากลัวอ้วนเพราะว่าเรามีลูกแล้วใช่ไหมกลัวอ้วนหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยผู้หญิงคือกลัวอ้วนแล้วยิ่งมีลูกสองแล้วนะคะเราก็ต้องดูแลรักษาหุ่นด้วยการอะไรอดอาหารอดอาหารแล้วสรุปแล้วคือผิวแห้งจะเป็นลม เออหลังเที่ยงไปไม่กินข้าวเลยไม่กินอะไรเลยนะแล้วลูกกินนมแล้วทำงานบ้านแล้วเลี้ยงลูกสองคนแล้วนอนดึกตื่นเช้าคุณจะเอาพลังงานมาจากไหน นอกจากเหี่ยวโทรมเนี่ยใช่ไหมมันเป็นความคิดที่ผิดเลยมันเป็นความคิดที่ผิดนะคะที่เราอดอาหารเพื่อที่จะลดความอ้วนนะคะจริงๆแล้วคุณต้องศึกษาใหม่นะคะว่า ว่า ตัวช่วยดีๆตอนนี้สมัยนี้มีเยอะมากมีเยอะมากแต่ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะดูรีวิวเยอะๆนะคะทุกคน ดีนะที่เมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะไม่ได้กินพัดไป <coughs> เมื่อเช้าไม่ได้กินพัดไปวัดแล้วก็ไม่ได้กินพัดไปเซเว่นเอ่อเพราะว่าไปทำบุญที่ทำบุญที่วัดนะ ทำบุญที่วัดใช่ไหมเขาว่าจะยิงหัวเออแล้วถ้าปุ้ยคิดดูนะถ้าปุ้ยกินพัดไปเข้าวัดอะเขาจะให้เข้าวัดไหม เขาก็ไม่ให้เราเข้าทำบุญแล้วเราก็ไปส่งของที่วัดที่วัดดอนคาเนาะส่งของที่วัดดอนคา มีแห่นาคมีแห่นาค ไปส่งของที่วัดดอนคา มีแห่นาคนะคะเออแล้วทีเนี้ย เขาอะเราก็ไปแวะเซเว่นแล้วก็เราก็หัวเราะเข้าไปเลยคือหัวเราะคนเดียวอะเออแล้วพนักงานเขาก็ยืนมองเราแล้วเขาก็ขำอะเขาก็คงจะขำว่าเราว่าหัวเราะอะไรตอนตอนไหนแกสมัยก่อนค่ะพี่ฝนสมัยตอนแบบว่ามีลูก คลอดลูกคนที่สองแล้วอะแกแต่ตอนนี้ไม่แก่ตอนนี้เปล่งปลั่งตอนนี้พลังเยอะเปล่งปลั่งพลังเยอะ เออเราก็ไป ไปเข้าเซเว่นเราได้สามสิบห้า อุณหภูมิเราได้ สามสิบห้าจุดห้า เออถ้าเรากินพัดไปเราจะได้สามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วเขาจะไม่ให้เราเข้าเซเว่นนะคะทุกคนดีแล้วที่ที่มากินที่วิไลนะคะเราจะเมาส์เราจะเมาส์เราจะเมาส์ นะคะเออแล้วแล้วเราก็นอกเรื่องเนอะว่ากินกาแฟกินกาแฟสามกล่องอย่างไรให้ให้ผอม <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่องชักเข้าชักออกเนี่ยเออมันเป็นยังไงชักเข้าชักออกนะไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะเนี่ย คนคนอายุสิบหกมักเป็นแบบนี้นะคะชักเข้าชักออกใช่ยิ่งยิ่งพัดยิ่งดีดนะเราก็เลยกินแค่แคปเดียวนะคะเราจะไม่กินสองแคปนะเพราะเราจะเดี๋ยวมันจะสิบแปดบวกนะเราก็จะกินแค่แคปเดียวนะคะส่วน โปรตีนของเราก็จะกินแค่สองแคปถ้าเรากินสี่แคปก็สิบแปดบวกมาเลยซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่ต้องการตรงนั้นนะคะเราไม่ต้องการตรงนั้นอ่าอันนี้ก็ให้คุณสามีเขามาสะกิดเราเองนะเราจะไม่สะกิดสามีนะถ้าอารมณ์มันจะมาจะพาไปก็ปล่อยให้มันนอนแหงเหี่ยวตายแหงเหี่ยวตายในห้องของเรานะเพราะเรานอนแยกห้องกันนะคะที่แยกห้องนี่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ อ่าห้องห้องผู้ชายเขาจะมีคอมเขาก็จะดูหนังเขาจะดูบอลเขาจะเล่นเกมกันห้องผู้ชายส่วนห้องผู้หญิงมีทีวีแล้วปุ้ยก็เป็นคนไม่ดูทีวีเอาแกงก็จะนอนกับแม่เอออะไรเงี้ย ก็จะมีลูกลูกผู้หญิงคนผู้ชายคนแล้วก็แบ่งกันผู้หญิงผู้ชายนอนกันคนละห้อง อืมอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นของเรื่องผู้ชายนะถ้าสิบแปดบวกนะถ้าเราสิบแปดบวกเราก็นอน นอนหายใจโรยรินอยู่ในห้องเรานะคะทุกคน ตะกายฝาผนังเอา งานไม่ทำเพราะวันนี้วันนี้งานไม่ทำนะคะเดี๋ยวสักพักผอ.จะเดินมาไล่ออกนะคะทุกคน <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งนะคะช่วงโควิดนะคะ นักเรียนปิดนักเรียนไม่มานะคะก็จะเราก็จะ เงินช่วงธุรการของเราก็จะหายขออนุญาตหาเงินเลี้ยง <laughs> หนูไม่ตายหนูไม่ตายหนูยังมีชีวิตชีวาอยู่หนูกระฉับกระฉับกระเฉงมาก <laughs> หนูห้าหนูหาโอ้ยเนอนะยิ่งอยู่ยิ่งเนอหนูหาค่าธุรการก่อนนะคะเพราะว่านักเรียนไม่มาค่าธุรการเอาพูดเนี่ยกินเห็นไหมกินพัดไปเริ่มร้อนแล้วตอนแรกหนาวนะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคนเนี่ยเริ่มจะปลดเปลื้องผ้าทีละชิ้นนะคะเดี๋ยวก็จะมีแบบ two piece บิกินี่ออกมานะคะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราจะต้องจบไลฟ์ก่อนก่อนที่เราจะเล่าร้อนด้วยการที่แบบว่า two piece อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะอ่าทีนี้ สาธุค่ะแม่แม่กู้เงินห้าหมื่นสิแม่ใครใครก็ได้สี่สี่ร้อยห้าร้อยล้านคนที่อยู่ในในในเฟซปุ้ยอะกู้เงินสักห้าหมื่น <laughs> เอามาลงของกู้เงิน ห้าสิบเท่าไหร่พี่ฝนสามหมื่นใช่ไหมเออกู้ใครสักสามหมื่นสี่หมื่นดีเนาะนะแล้วเราจะผ่อนให้เดือนผ่อนให้เดือนละพันนะคะคิดออมสินลดดูหนูแค่แค่อันนี้มันก็ไม่ได้แล้วพี่ฝนแค่อะไรนะ รหัสบัตร หลัง อะไรวะหลังบัตรประชาชนหนูก็อนุมัติแล้วว่าไม่ผ่านเกณฑ์ <laughs> เออใครก็ได้ไปกู้ออมสินให้หน่อยเราจ้างเราจ้างนะคะอยากได้สักห้าหมื่นมาลงทุนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยโอเคใครก็ได้หนูกู้สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยนะคะณที่นี้ห้าร้อยล้านคนนะที่นี้โอ้ยพอบอกว่าขอกู้หน่อยหายไปทีละคนเลยพี่ฝนเอ้ย <laughs> บอกขอกู้สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยดูซิ หายไปทีละคนเลยตอนแรกตอนแรกมีดูหกร้อยล้านคนนะตอนนี้เหลือสี่ร้อยล้านคนไม่เป็นไรนะคะหนึ่งในหนึ่งในร้อยล้านคนอาจจะมีให้เรากู้ก็ได้เนาะผ่อนเดือนละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยคิดดอกเสร็จสับเรียบร้อยนะคะถ้าเราโอนแต่ดอกไม่ไหวนะหนูไม่มีเงินคืนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยนะ เราเราเราไปขโมยหญ้าดีกว่าไหมอะเราไปขโมยหญ้าดีไหม คิดจนหัวจะระเบิดนะเนี่ยเราจะหาเงินที่ไหนสามหมื่นคิดมาสองสามเดือนแล้วเนาะว่าเรายังหาเงินสามหมื่นแปดไม่ได้สี่หมื่นตีไปสี่หมื่นสี่หมื่นเนี่ยเนาะเออนั่นแหละเดี๋ยวขอเทวดาเอาสวดมนต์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 ทั้งวันเดี๋ยวขอเทวดาเอาให้เทวดาแบบหาเงินสี่หมื่นมาให้ลูกหน่อยนะคะลูกจะลงทุนโบเตอร์พีแต่จริงๆแล้วอะใจอะ ใจอะอยากเปิดร้อยอยากเปิดร้อยทีนี้เราค่อยๆไต่เต้าทีละ ขั้นนะคะแต่ใจอะใจอะเปิดร้อยไปแล้วคือเรามองมองเลทการเปิดร้อยทุกวันเลยมันคือแรงบันดาลใจอะที่เราอะจะให้จะหาเงินสองแสนอะมาลงทุนนะทุกคนจริงๆนะการสต็อกเนี่ยคือการแบบดีมากทำไมปุ้ยถึงกล้าสต็อก เราพูดดังไปไหมมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนอกห้องนะคะการลงทุนต้องกล้าสต็อกทำไมปุ้ยถึงยอมที่จะหาเงินเยอะๆมาสต็อกเพราะว่าอะไร เป็นสินค้าที่ดีมากๆแล้วกินแล้วเห็นผลนะคะทุกคนเห็นผลแล้วตัวแทนปุ้ยขายดีมาก เออแต่น้องเขายังไม่กล้าที่จะสต็อกเพราะฉะนั้นเราอะสต็อกของที่จะมารอลูกค้าไอ้รอน้องน้องถ้าน้องพร้อมเมื่อไหร่คือเรามีของไงน้องพร้อมที่จะเปิดยี่สิบสต็อกยี่สิบปุ๊บเราพร้อมที่จะส่งให้น้องเลยเราไม่ต้องมาวิ่งหาเงินอีกหนึ่งหมื่นกว่าบาทอะทุกคนเข้าใจปะยิ่งสต็อกเยอะเรายิ่งได้กำไรเยอะนะทุกคนแล้วมันจะเติบโตเติบโตเองเนี่ยเพราะว่าแบรนด์เนี้ยไม่ใช่ขายฝันนะขายความจริงขายสุขภาพขายความ อายุยืนอายุดีมากขายความสวยขายความหุ่นดีเนี่ยทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะที่มีสุขภาพดีหรือหุ่นดีได้อะผู้ชายผู้สูงอายุผู้เด็กได้หมดเราอยากย้อนวัยไหม เราอยากย้อนกลับไปเป็นสาวใหม่ไหม เนี่ยปุ้ยทำได้แล้วอะพี่ฝนทำได้แล้วพี่พรทำได้แล้วอะเนี่ยทุกคนนะคะเราต้องมีพลังมีพลังในการที่จะ ออกมาสวย เออ เราอย่าดูคนอื่นสวยนะ เราอย่าดูคนอื่นสวยนะ ที่เขาสวยเพราะว่าอะไร เขาก็ลงทุนมาเยอะนะ เขาไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วสวยเลยนะทุกคน เขากว่าจะสวยนะคะ บางคนไปศัลยกรรมเพื่อที่อะไร เพื่อที่ตัวตัวเองสวย การสวยคือการลงทุนนะคะ แต่ปุ้ยไม่ศัลยกรรมนะ เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะปุ้ยไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ พ่อแม่ให้มาหมดทุกสิ่งอย่างนะทุกคน มีคนถามว่าปุ้ยไปเสริมจมูกที่ไหน เขาจะไปเสริมมั่งนะ สรุปแล้วไม่ได้เสริมนะคะ อันนี้จมูกพ่อ พ่อให้มา พ่อให้มาปุ้ยไม่ได้เสริมนะ แล้วก็ตาก็มีมีน้องถามว่าทำตามาไหม เออเขาบอกว่าตาสวยเหมือนตาควาย เราก็เลยถามว่าสรุปแล้วมันสวยใช่ไหม ชมใช่ไหม อ่าเราน้องก็บอกชมพี่ พี่ลองไปดูตาควายสิ ตาควายสวย ซึ่งเราก็ไม่เคยไปเห็นตาควายนะคะ ทุกคน เราเห็นควายแล้วเรากลัวมันขวิด <laughs> สรุปแล้วน้องชม อ่า นะคะ ทีเนี้ย แล้วก็เรื่องอ่ะพูดพูดถึงเรื่องศัลยกรรมเนาะ ก็มีคนไปทำหน้าอกมา มีคนไปเสริมจมูกมา มีคนไปผ่าตัดนู่นนี่นั่นนะ ไม่ว่าจะเป็นสาวสองหรือคนผู้หญิงเองที่จะไปทำศัลยกรรมเนี่ย ถามว่ากินโปรตีนได้ตอนไหนนะคะ คุณลืมตามาคุณกินโปรตีนได้เลย คุณสังเกตไหมว่าลูกคนไข้ที่ไปหาหมอแล้วผ่าตัดภายในอ่ะ หรือจะเป็นแผลอะไรต่างๆเนี่ย คุณหมอจะบอกว่าให้กินไข่ เพื่อที่จะรักษาแผลข้างในให้มันอย่างแผลเย็บแผลอะไรอ่ะ ให้กินไข่เพื่อที่ให้แผลมันจะสมานเร็วขึ้นใช่ไหม ไข่ก็คือโปรตีนใช่ไหมทุกคน แล้วจะกินไข่ทุกวันทุกวันทุกวันเบื่อไหมทุกคน เบื่อปะกินไข่อ่ะ ติดคอด้วยไม่อร่อยด้วยเนาะ นี่เลย ใส่ปากสองแคปสามแคปใส่ปากดื่มน้ำตามอึกอึกอึกแผลหายแผลสมานกันแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ ปุ้ยไปเจอ มันไม่เข้ากับสามมันไม่เข้ากับสามกล่องลดสิบโลเลยอะทุกคนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อืม เนี่ย แล้วก็ไปเจอคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไปสอบถามผลิตภัณฑ์หนึ่ง อยากลดหุ่นนะคะ เขาไปถามว่าอยากลดหุ่นนะเพิ่งคลอดลูกได้ยี่สิบวันน่ะ ใช้ตัวนี้ได้ไหม เราก็ไปแอดเป็นเพื่อนเนาะ เราไปแอดเป็นเพื่อนแต่เขายังไม่รับหรอก แต่เราอยากจะบอกว่า คุณคลอดลูกปุ๊บ คุณทานของเราได้ปั๊บเลยนะ เนี่ย นอกจากน้ำนมดีแล้วนะ คุณแผลแผลที่ผ่าคลอดนะ ถ้าสมมติว่าผ่าคลอดนะ แผลผ่าคลอดก็ดีขึ้น น้ำนมดีขึ้น หุ่นดีขึ้น เซลลูไลท์ไม่มีเลย คิดดูสิ ห้าร้อยเก้าสิบอ่ะ มันแบบ โอ้โห มันสุดจัดน่ะ มันสุดจัดอ่ะ อ่ะ อ่ะ สุดจัด พูดถึงสุดจัดมานี่ดีกว่า ย้อน ย้อน ย้อนไว้ ย้อนกลับมาสามกล่อง สามกล่องสิบโล สามกล่องสิบโล สุดจัดไหม สุดจัดไหมทุกคน สามกล่องสิบโล มีคนทำได้แล้วอะทำไมคุณทำไม่ได้ ใช่ไหมคะมีคนทำได้แล้วมีคนทำได้แล้วแล้วเราอยากจะลงห้าโลหกโลหนึ่งโลสองโลเงี้ยทำไมเราทำไม่ได้สามกล่องสิบโลทำได้แล้วนะคะเราสนับสนุนให้ทุกคนหุ่นสวยสนับสนุนให้ทุกคนกลับมาสาวขึ้นว้าวกลับมาสาวขึ้นสวยขึ้น สาธุค่ะสาธุค่ะแม่เมื่อคืนแม่ให้พรใช่ไหมแม่ให้พรใช่ไหมว่าขอให้แบบโปรแตกเลยเลยเชื่อไหมว่าน้องเขาทักมาได้สองโปรอ่ะเออวันนี้หนูก็ไปส่งมาสองโปรคือแบบเฮ้ยพรแม่แบบดีดีวันนี้วันนี้วันนี้แม่ก็ให้พรนะว่าลองใหม่เดี๋ยวเขาบอกว่ายี่สิบสามอ่ะ <laughs> วันที่ยี่สิบสามเขาบอกว่าแอปมันจะเปลี่ยนระบบใหม่นะคะให้เราไปลบ ให้เราลงทะเบียนใหม่เดี๋ยว คือคิดไม่ออกเลยอะคิดไม่ออกเลยคิดไม่ออกเลยนะคะ ไม่รู้จะกู้ใครดีสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยกู้ใครก็ได้สี่หมื่นเนาะเราไม่เอาห้าหมื่นเราสี่หมื่นเราสี่หมื่น <laughs> เราไม่เอาเราไม่เอาห้าหมื่นเราสี่หมื่นเพื่อที่จะสต็อกห้าสิบแล้วเราก็ผ่อนใช้ผ่อนใช้ผ่อนใช้ ให้หมด เราอยากโตแต่มันติดตรงไม่มีทุนเนาะเราอยากโตมากๆนะคะแต่เราจะดิ้นรนเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเราจะไม่หยุดอยู่ว่าเราไม่มีทุนแล้วเราจะไม่เราจะไม่ดิ้นรนไม่เราจะดิ้นรนเราจะเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตเราจะสู้เพื่อลูกเราจะสู้เพื่อครอบครัวเราจะใช้ความสวยของเราให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะเรายิ่งกินแล้วเรายิ่งสวยเรายิ่งเด็ดดวงนะเออถึงเราไม่ใช่ดอกไม้แต่เราก็เด็ดดวงนะคะทุกคน ไปละทำงานบ้างอะไรบ้างนะคะเมาส์จนพอแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบทำงานบ้างทำงานบ้างอยู่วิไลอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน สวยและรวยมากนะคะใครอยากสวยและรวยมากทักมานะ <laughs> ใครอยากสวยและรวยมากทักมานะคะรับตัวแทนสต็อกและไม่สต็อกนะถ้าสต็อกมาก็ดีนะคุณจะได้เติบโตคุณจะได้กำไรเยอะมากนอกจากคุณจะสวยแล้วถ้าคุณสต็อกนะเชื่อไหมว่าคุณสามารถกินได้ฟรีๆเลยคุณเอากำไรอ่ะคุณเอากำไรมากินฟรีอ่ะกับหัวกำหางด้วยคุณเอากำไรมากินฟรีคุณไม่ต้องซื้อกิน ใช่ไหมนัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคาตอนนี้ตอนนี้ตัวแทนที่เขาอยู่ด่านช้างอ่ะมีลูกค้าที่จะเอากาแฟที่ด่านช้างแต่ว่า เขายังไม่ให้เข้าด่านช้างใช่ไหมเขายังไม่ให้ไปด่านช้างใช่ไหมเออนั่นแหละลูกค้าอยากได้กาแฟที่ด่านช้างแล้วน้องแชร์ยังไม่ได้คือว่าร้านอาหารปิดใช่ปะก็ยังไม่ได้ไปร้องเพลงที่นู่นเนาะ เขาก็บอกลูกค้าว่ารอก่อนเห็นไหมตัวแทนเราเจ๋งไหมบอกลูกค้าว่ารอก่อนแล้วลูกค้าก็รอนะเออน่ารักปะล่ะรอกินกาแฟเอสพัทกาแฟของเรา นะคะนัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคา ในตลาดอู่ทองนะคะโลตัสโลตัสเราไปหมดนะหนองตาสามเนาะเอ่ออะไรล่ะ นาลาวเราไม่รู้จักหรอกนะแต่เราผ่านผ่านอ่าน อ่านอ่านป้ายเอานะคะแล้วก็ อะไรนะตรงนี้เขาเรียกอะไรหนองหลุมเหรอเออหนองหลุมอะไรอย่างเงี้ยเราไปหมดนะคะละแวกที่ว่าเราผ่านเนี่ยนะคะแล้วก็ด่านช้างด่านช้างน้องน้องไปร้องเพลงที่อ่ะกู๊ดไทม์สองสี่เก้าเก้านะคะแล้วก็วันไหน วันไหนที่ออกนอกพื้นที่ถ้าโควิดหมดนะน้องปุ้ยเป็นนักร้องนะคะถ้างานไหนที่มหาดไทยออกนอกพื้นที่นะนัดรับได้นะเดี๋ยวปุ้ยจะโพสต์บอกเลยว่าวันนี้น้องจะไปร้องเพลงที่ไหนนัดรับได้ที่งานนะคะถ้าไม่อยากเสียค่าส่งหรือในจังหวัดอ่ะถ้าในจังหวัดเนี่ยพี่ พี่ฝนนะคะแม่ทีมอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าอยากไม่อยากเสียค่าส่งนะทักปุ้ยมานะคะเดี๋ยวปุ้ยให้พี่ฝนไปส่งเนาะเพราะว่าพี่ฝนเป็นแม่ทีมปุ้ยนะนะคะก็แบ่งๆกันไปนะถ้าไม่อยากเสียค่าส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่พรอยู่โพพยาเนาะถ้าอยากอยากนัดรับแบบโพพยาในจังหวัดนะคะก็แจ้งปุ้ยมานะคะเดี๋ยวปุ้ยจะให้ให้ตัวแทนให้ลูกลูกน้องลูกน้องพี่ฝนก็ลูกน้องปุ้ยพี่พรก็ลูกน้องปุ้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ลูกน้องไปส่ง <laughs> บ๊ายบายทำงานแล้วเดี๋ยวต้องทำงานเกินเวลานะคะเราจะทำงานเกินเวลาเราเมาส์มา แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งเราเมาส์มาหนึ่งชั่วโมงนะเราจะต้องทำงานให้วิทยาลัยเราต้องทำงานให้โรงเรียนเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะเรากินเวลาเขามาหนึ่งชั่วโมงเราต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานและตัวเองนะคะเราจะไม่โกงกันนะคะโกงนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโกงนะไม่น่ารักนะคะเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และซื่อสัตย์ต่อแบรนด์นะคะกินยังไงให้ผอมทักมากินยังไงให้ผอมทักมากินยังไงให้สวยทักมาเลิศนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเมาส์หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเนาะหนึ่งชั่วโมงเต็มบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ